สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าเมืองไทยนะฮะ สวัสดี วันที่อากาศสดใสนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้มาตรวจเครื่องจักรนะฮะมาตรวจเครื่องจักรนะครับ ก็เป็นวันประมูลเครื่องจักรนะฮะทุกชนิดนะครับ ที่ลานประมูลนะครับผม ก็ วันนี้จะมาเล่นของใหญ่นะฮะ มาเล่นของใหญ่ก็คือรถแบ็คโฮนะฮะ ของเล็กก็มีนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับก็จะมีนะฮะ รถ wheel loader นะฮะเป็นรถตักดินก็มีนะครับวันนี้ญี่ปุ่นอากาศดีนะฮะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นรถแบ็คโฮนะฮะก็รุ่นย่อมๆลงมาก็อยู่ที่ประมาณสัก50-60นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเป็นรุ่นพี่ใหญ่ก็อยู่ด้านนู้นนะฮะเห็นบูมไหมเห็นบูมใหญ่ๆไหมฮะ นะครับโซนที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็น ตระกูล รถตักนะฮะรถตักนะครับเอาไว้ใช้หน้างานสำหรับ หน้าร้านนะฮะก็คือร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับก็จะเอารถตักดินนะฮะ ขายหินขายทราย นะครับ เวลาทำงานก่อสร้างนะฮะเวลา ร้านขายอุปกรณ์เขาก็จะเอารถกลุ่มประมาณนี้นะฮะตัก พวกกีและคิวนะฮะคิว อะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเอาไว้หน้าร้านนะฮะ สำหรับ ร้านขายอุปกรณ์การก่อสร้างก็จะมาใช้ประมาณนี้นะฮะ แต่เกี่ยวกับพวกงานอุตสาหกรรมหน้างานก็จะเป็นตัวใหญ่นะฮะด้านนู้นนะฮะเป็นพวกWA 100นะฮะเห็นไหม WA 100ด้านนู้นนะครับ ก็ ญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็11 โมงนะฮะบ้านเราก็ประมาณ9 โมง เวลาเท่ากันนะฮะต่างกันประมาณ2 ชั่วโมงนะครับนาทีเท่ากันนะฮะ ก็อีก2 นาทีก็จะถึง9 โมงเช้าแล้วฮะ ก็พามาดูฮะวันนี้ผมมาดูของใหญ่ฮะลูกค้า นะครับเป็นแคทนะฮะแคท320นะฮะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะมันมีหลากหลายนะเครื่องจักรนะฮะวันนี้ก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะร้อนสักนิดหนึ่ง นะครับรถบดนะฮะ รถบดนี่ จะเป็นรถบดไซส์ใหญ่ไม่มีนะฮะมันมีแค่6 ตันนะฮะบ้านเราใช้8 ตันขึ้นไปนะฮะ เพราะว่า นะครับบริษัทห้างร้านที่จดทะเบียนเกี่ยวกับพวกการก่อสร้างต้องใช้รถขนาดใหญ่นะฮะแต่ญี่ปุ่นจะเป็นขนาดเล็กนะฮะก็เต็มที่ก็ประมาณสัก6 ตันนะฮะรถ breakdown นะครับ รถบด หน้าเหล็กหลังเหล็กนะฮะเขาเรียก breakdown นะครับ นะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับ ถ้าอยากจะได้รถแบ็คโฮนะฮะสภาพดีนะพร้อมใช้นะฮะก็เอาเดิมๆนะครับไม่ต้องทำสีก็ที่นี่แหละฮะ นี่ รถตักนะฮะสำหรับ เทคอกสูงก็อย่างนี้แหละฮะเห็นไหมฮะบางทีเอารถดัมมาเงี้ยหรือรถ6ล้อที่มี กระบะข้างนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ ยกสูงได้นะครับนะฮะ ถ้าเป็นธรรมดาก็ใช้ตัวนี้นะฮะ รถบดดินมีนะครับ นี่รถบดดินนะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีสากไกนะฮะสากไก ฮะ รถ ของญี่ปุ่นจะไม่มีอะไรนะ จะไม่มีไอ ตัวใหญ่นะครับ เนี่ย ตัวนี้หน้าเหล็กหลังเหล็กพอได้ฮะแต่มันเล็กไปนะครับนี่ฮะ เขาเรียกเบรกดาวนะครับเบรกดาว นะครับก็ตามหา8 ตันมา2 ปีแล้วฮะ ไม่มีนะฮะ รถ8 ตันนี่เป็นรถที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพื่อเอามาใช้หน้างานที่ญี่ปุ่นนะฮะ นี่ เวลาซื้อรถแมคโครต้องมาทดลองนะครับเห็นไหมฮะ นี่งัดหน้างัดหลังอยู่นั่นแหละฮะ เดินหน้าเดินหลังเห็นไหมครับเนี่ย ต้องทดสอบนะครับต้องทดสอบนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย งัดได้งัดไปฮะ งัดได้งัดไป เจอรถสวยแล้วฮะ นี่รถสวย รอบนี้เป็น ซุปเปอร์เกตนะฮะ มาขนรถ คันนี้ สวยตามระเบียบนะฮะญี่ปุ่นชอบแต่งรถสวยนะฮะ มาแล้วโคมาสุ228นะฮะ เป้าหมายผมอยู่ตรงนู้นนะเห็นตูดนะฮะ เห็นตูดนะฮะตูดเหลืองๆเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ
こちらの小山会場の営業時間が、通常ですと16 時半、
ครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆฮะ
4 時半になっております。
เดี๋ยวไปส่องดูรถแมคโครกันครับ
一応、オープン競り終了後30分という形で、
นี่ เดี๋ยวไปดูฮะ
どちらが、はい、
เดี๋ยวไปดูเขาทดสอบรถแมคโครกันครับ
多い方を優先してるんですけども、ちょうど
นู่นนะ
4時ぐらいに終わるかなというふうに思っておりますので、そこら辺はですね、非常に、
งัดได้งัดไปครับ ทดสอบได้ทดสอบไปนะฮะ
間違いのないように、終了後30分なのか4時半なのか、4時を境にですね、変わってきますので、皆様、お間違いのないようにしていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。
วันนี้ต้องเลือกเอานะฮะว่าจะเอาหน้าฝนหรือจะเอาแบบ หน้าร้อนนะฮะ นี่งัดไปแล้วครับเห็นไหมฮะเนี่ยวิธีทดสอบรถนะฮะ
最後になります。先ほども申し上げた通り、3時30分終了となっておりますので、1台でも多くのですね、
ครับ ยกหน้ายกหลังนะครับ
来活発なお話をいただきまして、今日もエトリの
ดูแท็กดูยางดูผานดันนะครับ
ことをお願いして、最後に帰っていただきます。本日も引き続きよろしくお願いいたします。
คนที่มาเลือกพวกนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นใบสั่งนะฮะ ไม่ได้ซื้อเข้ามาโชว์หน้าร้านนะเป็นใบสั่งนะครับออเดอร์ลูกค้ามาก็จะมาเลือกรถแบบนี้แหละครับ ก็เหมือนผมนะฮะ
本日も1 台でも多くのお客をよろしくお願いいたします。
ผมก็วันนี้ก็
これより献金オークションパート1、
มีตัวใหญ่นะฮะที่จะต้องเข้ามาดูให้ลูกค้า
番号は9001 番からとなります。
นะครับ
どうぞ活発なお応よろしくお願いします。
นี่
それでは参ります。
โอ้ตัวนี้เจอ เริ่มแล้วฮะ เริ่มทำการประมูลแล้วฮะ นะครับ 11 โมงนะฮะ 11 โมงของประเทศญี่ปุ่นก็คือบ้านเราก็9 โมงเช้านะฮะ นะครับเด็กได้ยินเสียงปึ้งปึ้งไหมฮะนั่นแหละฮะเขาเริ่มประมูลแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาดูรถ แบ็คโฮให้ลูกค้าก่อนนะครับโคเบลโก้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้สภาพสวยครับ ขอหลบร่มสักหน่อยหนึ่งนะฮะ อยากจะไปเดินดูตรงนู้นนะฮะแต่มันร้อนนะครับ ก็มายืน ส่องดูแถวๆนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ รถที่เห็น เป็นบูมอยู่ด้านนู้นนะฮะเป็นบูมที่ขวางๆอยู่หน้าจอนะฮะก็จะ เข้าประมูลอาทิตย์หน้านะฮะเพราะว่า สำหรับรถที่จะประมูลก็คือจะจอดอยู่ในโซนด้านซ้ายมือนะฮะเห็นไหมฮะเขาจะจอดเรียงด้านนู้นนะครับ นะฮะ ก็ถ้าด้านหน้านี่คือเตรียมนะฮะเตรียมก็คือเขาจะมาเช็ค แล้วก็มาตรวจนะฮะมาตรวจสภาพ มาคอมเมนต์นะครับโดยเจ้าหน้าที่ของ auction เองนะครับ ก็จะรอนะฮะคือรอประมูลอาทิตย์หน้านะครับเข้าทดสอบได้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่เข้ามาดูก็คือ เขาจะ มาเลือกซื้อเครื่องจักรที่ลูกค้าสั่งมานะฮะ เพราะว่าการที่จะเดินทางเข้ามาในจุดแห่งนี้ก็ต้องเป็นเฉพาะ member เท่านั้นนะฮะ นะครับเป็น member นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักนิดหนึ่งมาแล้ว52 ล้อนะฮะ นี่สวยๆครับ แหม มันต้องอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะวิธีการใช้12 ล้อบ้านเรานะฮะบ้านเราเอาไปทำยางใหญ่นะมัน ยางใหญ่ก็เพื่อจะไปบรรทุกหนักนะฮะมันก็ต้องไปดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปส่องดูสักนิดนึงนะฮะ เริ่มทำการประมูลแล้วครับ ได้ยินไหมฮะเสียงปิ้งปิ้งปิ้งมาแล้วฮะ E start เห็นไหมครับ A B C D E A B C D E โอ้มีห้าเลนนะฮะ มี A B นะฮะมี A B แล้วก็ C D นะฮะ แล้วก็ D E นะฮะ A B C D E F อ๋อ มี6เลนนะฮะ
右レーン9006番、こちらは出品取り消しです。
ก็วันนี้เป็นวันประมูลนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นรูปรถแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ จะมาออเดอร์ตามหลังไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาจะประมูลอาทิตย์นี้นะครับ โอ้อันนี้มีตาชีล้อยางด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสักนิดหนึ่ง มีออเดอร์นะฮะจริงๆ ผมจดไว้เยอะมากเลยนะฮะ นี่คือรถเอาไปเข้าสวนนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย รถเอาไปเข้าสวนเอาสภาพนี้ก็พอแล้วครับเนี่ยฮะ คันไม่กี่ตังค์นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ สภาพใช้น้อยมากเลยนะฮะ รักษาดูแลง่ายนะครับนี่ฮะ เอาไปถึงบ้านเรานะฮะไม่ต้องห่วงครับเอาไปทำให้สวยได้นะครับ นี่ตัวเล็กๆมีนะฮะนี่ฮะ นี่ อ้าวเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะเวลารถที่เครื่องจักรที่จะเข้ามาที่ auction นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาล้างไงเห็นไหม ครับเนี่ย มาล้างมาตรวจสภาพ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะเห็นไหมฮะเขาก็จะ ไปตรวจเครื่องจักรก็คือเป็นหน้าที่ของลานประมูลนะครับ นี่ฮะ บางทีถ้ามันเล็กมันก็เล็กจนเกินไปนะฮะ เนี่ยอันนี้เล็กลงมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมฮะ โอ้ นี่เล็กมากเลยนะครับ นะครับ ผมมีอยู่ คันหนึ่งที่เมืองไทยนะฮะ อยากได้ทักมานะครับผมขายไม่แพงนะฮะ 85,000 บาทนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ฮะ รุ่นนี้เลยนะครับ นี่ ก็เอาง่ายๆฮะเวลาปวดแข้งปวดขานะฮะเวลาเดินไปไร่ไปสวนนะครับ ก็ถือว่าเอาให้มันเป็นรถสำหรับเราขึ้นเนินก็แล้วกันนะฮะ เอาไปทำงานได้ด้วยนะฮะเอาไปนั่ง บางทีสวนนะฮะสวนอยู่ไกลนะครับ ไกลมากนะฮะขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างนะฮะ เดินไม่ไหวก็เอาคันนี้นะฮะไปเดินไปนั่งฮะ <laughs> นี่ฮะมาเอาไปได้เลยนะ ผมมีอยู่เมืองไทยนะฮะมาเอาได้เลยนะครับนะฮะใครขี้เกียจเดินนะครับนี่ฮะเอาไปนั่งไว้ ชมสวนตัวเองได้นะครับ นี่มาแล้วฮะ ในโซนพี่ใหญ่นะครับโซนพี่ใหญ่ ก็อันนี้ก็คือเตรียมนะฮะเตรียมที่เราจะประมูลที่หน้านะฮะนี่ฮะจอดอยู่นี่ นะครับอันไหนเข้าตาก็มีนะฮะมีพวก PC 60นะฮะ PC 60 PC 100นะครับ ฮะเห็นเจ้าหน้าที่มาคอมเมนต์ไหมฮะเห็นไหมฮะเนี่ย เขาจะมาคอมเมนต์เขาจะมาถ่ายรูปนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยเขาก็จะมา ตรวจดูนะครับมาเปิดดูนะครับสภาพเป็นยังไงแบบไหนเขาจะคอมเมนต์ตามจริงนะฮะ ฉะนั้นรถที่ออกจากลานประมูลที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ เสียคือเสียนะฮะ ใช้ได้คือใช้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวไปดู ก็ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวล้อยางสักนิดนึงฮะ โอ้ยพอดี คิวผมน่าจะยังไม่ถึงนะฮะน่าจะเป็นช่วงบ่าย นะครับก็บ่ายโมงญี่ปุ่นก็จะเป็น 11 โมง นะ 11 โมงบ้านเรานะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะตัว 313B PC 100เห็นไหมฮะฮิตาชินะครับ120มีนะฮะเห็นไหมฮะ บางคนนะฮะบางพี่บางท่านนะฮะโทรมาหาผมนะฮะ โทรมาหาผมวันพุธนะฮะวันพุธวันพฤหัส นะฮะวันศุกร์ผมก็บอกว่าผมจะส่งงานวันจันทร์นะฮะอย่างเงี้ยให้ทักมาหน่อยอย่างเงี้ยบางที พี่เขาก็เงียบนะฮะเพราะว่า อารมณ์คนอยากได้นะตอนนั้นนะเวลาดูคลิปผมแล้วอยากได้แล้วโทรมาอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ผมก็ตอบไม่ได้นะฮะเพราะว่าบางทีมันไม่เห็นของนะครับพอไม่เห็นของปุ๊บ ให้เรานึกนะฮะ พอเรานึกเสร็จปุ๊บนะฮะพี่เขานึกกับเรานึกมันก็ต่างกันใช่ไหมฮะเงี้ยมันต้องไม่เห็นของจริงเหมือนวันนี้นะฮะเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ย ฮิตาชินะฮะล้อยางนะครับเห็นไหมฮะ145อย่างเงี้ยฮะ มีตัวดันด้วยนะครับดันด้วยนะครับ ซูมิโตโมตัวนี้น่าเล่นนะฮะ นะครับแล้วก็PC 100นะฮะ PC 100ตัวนี้ก็จะเป็นตัวย่อมลงมานะฮะนี่ฮะ ด้านหลังนี้ก็พอได้นะฮะพอได้นะครับเอาไปใช้ในสวนนะฮะไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ แท็กยางนี่ไม่ต้องกลัวนะฮะแท็กยางอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไปถึงบ้านเรานะฮะไปถึงเมืองไทยบ้านเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับบ้านเราเก่งนะฮะ ผมไปดูมาหลายที่แล้วฮะยังไงก็สู้บ้านเราไม่ได้นะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเขาไม่เคยซ่อมนะครับเขาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ด้านหลังนู้นนะฮะด้านหลังนู้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งโซนแบบเครื่องจักรรีไซเคิลก็คือหมายถึงว่ารถที่มันพังเยอะไม่สามารถที่จะเดินด้วยตัวเองได้นะครับก็จะ เอาไปไว้กองไว้ที่นู่นนะฮะ พวกเครื่องพังนะฮะเครื่องพังรถพังอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปชม เอ๊ะมันจะมี120ตัวหนึ่งนะฮะสวยนะฮะรุ่น5นะฮะ หรือเปล่านะฮะหรือรุ่น6นะฮะอยู่ประมาณนี้ฮะ ครับตัวเนี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยผมมองไกลๆผมรู้เลย คาบเกี่ยวนั้นน่าจะเป็นรุ่น6นะฮะแท็กใหญ่ด้วยนะครับ แท็กใหญ่มาก เดี๋ยวผมไปดูคอมเมนต์หนึ่ง ปกติเพจมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเพจวันนี้ไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูคอมเมนต์แป๊บนึง จะเป็นตัว ไม่ใช่ฮะเป็น 120-3 นะฮะใช้มา 6,000 นะฮะ 6,662 ชั่วโมงนะครับ เราชมดูดิ อ๋อแท็กยังใช้ได้อยู่นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหตัวนี้ เป็น control ยาวนะฮะนี่ครับ control คลาสสิกนะฮะใช้ได้ปกตินะครับสภาพโดยรวม นะฮะดูเก่าเก็บนะครับ นะฮะเก่าเก็บเครื่องแห้งนะฮะ นี่ มีพิเศษมีตัวเกี่ยวด้วย อ๋อ3นะฮะ มีแคทด้วยนะครับ ไปดู ตัวนี้มันแคทนี่ฮะแคทตัวนี้ก็ใช้ได้นะฮะ โอ้ อยู่โซนนู้นนะครับนะฮะมีโคเบโก้ด้วย โคเบโก้ตัว body เหลืองนะครับมีคนสั่งนะฮะ เสียซุปแห่งรามคำแหง53นะฮะสั่ง วันนี้เข้ามา2ตัวนะฮะเสียซุป สนใจโทรมาได้นะฮะนู่นนะฮะไกลๆนะฮะโคเบโก้นะฮะ โอ้ยร้อน ตัว313นี่ วันนี้เข้ามาสองตัวนะฮะ SR นะครับ ด้านนู้นนะฮะเห็นไหมฮะก็รอประมูลนะครับรอประมูล โอเค เดี๋ยว say hello พี่ๆสักนิดนึงก่อนที่จะได้ซาโยนาระแล้วก็ผมจะไปทำงานต่อนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอังคารนะฮะก็ บ้านเราก็เพิ่ง9 โมงนะฮะ9 โมงพอดี ผมมาตรวจเครื่องจักรให้พี่ๆเขานะครับพอดีเล็งเป้าหมายไว้2รายการนะครับก็เลยต้องมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับก็ ที่ผมนำเสนอนี้จะ เป็นอัปเดตนะฮะอัปเดตอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับก็ไม่ใช่ว่ามาดูผมอาทิตย์นี้แล้วไปสั่งอาทิตย์หน้าไม่ได้นะฮะก็คือถ้าสนใจก็รีบทักมานะครับผมจะเป็นธุระให้ เพราะรถญี่ปุ่นเขาจะไม่เอาไว้นานนะฮะ เรื่องรถบรรทุกก็เหมือนกันนะครับผมจะดูทุกวันศุกร์ ดูทุกวันศุกร์ แล้วก็ลงอัปเดตวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ประมูลวันเสาร์ผมจะไม่มีเวลามาดูรถนะฮะเพราะว่าจะต้องไปอยู่ที่มอนิเตอร์แล้วก็ดูว่าลำดับรถที่จะเข้ามานะฮะหลายๆหลายๆอย่างไม่มีเวลานะครับฉะนั้น พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับรถนะฮะ ถ้าอยากจะให้ผมดูรถก็ประมาณ วันศุกร์ก็โทรมาได้เลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมถือว่า วันเสาร์ทุกอย่างจะต้องจบเพราะว่าตื่นเช้ามาไม่มีสิทธิ์ไปดูรถแล้วมันไม่มีเวลาก็เหมือนวันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอย่างเนี้ย นะครับเมื่อวานนี้พี่ก็โทรมาคุยกับพี่เขาเรื่องรถแมคโฮพี่เขาสนใจขอดูซ้ำอีกทีหนึ่งฉะนั้นผมก็ต้องไปทดสอบแล้วก็ เอาหลายๆอย่างในตัวรถให้พี่เขาดูให้พี่เขาตัดสินใจนะครับพบประมูลวันนี้ นะครับ เดี๋ยว มีอะไรนะครับที่ เกี่ยวกับเครื่องจักรในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ที่แปลกๆแล้วก็ดีๆแล้วก็อัปเดตตลอดผมจะมาไลฟ์ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ไอ้สัพเพเหระไปกินไปเที่ยวเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วฮะนะฮะ เอาของแบบนี้มาดีกว่านะครับนะ ของเยอะนะครับบางทีพี่ๆเขาถามผมมาตลอดเลย รถรุ่นนู้นมีไหมรถรุ่นนี้มีไหมผมก็จะถามบอกว่า พร้อมไหมครับอะไรประมาณนี้ฮะถ้าพร้อมแล้วผมจะดูให้ ถามว่ามีไหมมีบางทีนะฮะเพราะว่าการที่ผมจะเดินทางเข้ามาดูให้พี่ๆเฉยๆนะบางทีมันก็เสียเวลาผมใช่ไหมฮะแต่ถ้าพี่ก็พร้อม ผมมานะฮะส่วนใหญ่ผมจะถามแบบนี้พร้อมไหมครับอะไรประมาณนี้ถ้าพร้อมแล้วผมจะดูให้ คือถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมฮะเครื่องจักรเยอะนะฮะ เครื่องจักรเป็นเครื่องจักรมือสอง เห็นไหมอย่างตัวนู้นนะเห็นไหมฮะ โคเบโก้เห็นไหมฮะ ไอ ไอตัวเหลืองๆนะตัวนั้นนะมีออเดอร์นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบ แล้วก็ต้องรีบส่งข้อมูลให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าที่เขา ออเดอร์มาแล้วยังมีเวลาก็คือเขายังไม่ประมูลวันนี้นะครับเขาจะไปประมูลอาทิตย์หน้า ฉะนั้นผมต้องไปเก็บข้อมูลตัวเนี้ย ส่งพี่เขา เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห วันนี้ติดตามผม300กว่า <laughs> เอาเบาๆนะครับเอาเบาๆ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหายโควิดน่าจะสนุกมากกว่านี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะฮะ